สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะนำมาแบ่งปันความรู้นะคะในเรื่องของข้อเท้าค่ะ อันนี้เป็นการ warm ข้อเท้านะคะ เริ่มแรกก็คือยืนนิ่งๆนะคะ แล้วก็หมุนเฉพาะข้อเท้าค่ะ หมุนขวาแล้วก็หมุนซ้าย แล้วเหมือนกันนะคะ โยคะเวลาเราหมุนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมี reverse กลับด้านด้วยนะคะ หลังจากที่เรา warm ข้อเท้าเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทั้งคู่กันค่ะ ในเซตนี้นะคะนำจะให้นั่งยองแล้วยกส้นขึ้นค่ะ ยกส้นเท้าขึ้นแล้วยืดตัวนะคะ ยืดตัวแล้วก็นั่งลงมาในสภาพของการนั่งยองค่ะ ลองดูนะคะอ่าพร้อมค่ะ หายใจเข้านะคะ ยืดขึ้นไปก่อน ตอนนี้เรายกส้นเท้าขึ้นนะคะ เราต้องสังเกตร่างกายนะคะ ท่านี้เราจะต้องเกร็งต้นขา เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งสะโพก เกร็งตรงก้นนะคะ เพื่อที่เราจะยืดตัวยืนแบบยกส้นเท้า แล้วนำก็จะมานั่งแบบยังอยู่ในสภาพนั่งแล้วยกส้นเท้าด้วยนะคะ นั่งขึ้นนั่งลงค่ะ ส่วนใหญ่จะทำประมาณ สามถึงห้า รอบ หลังจากนั้นนะคะนำจะให้เดินในสภาพของท่านั่งนะคะ แล้วเราก็เดินมาที่หัวเสื่อจากที่เราอยู่ตรงท้ายเสื่อเมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเดินกลับค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับในสภาพของการนั่งยองนะคะ ท่านี้จะทำให้สะโพกเนี่ยมีความยืดหยุ่นมาก ต้นขาต้องถูกใช้งานมาก เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นการเดินหรือยืนเดินธรรมดานะคะ แล้วเราก็จะให้ผู้ฝึกเนี่ยหรือเราจะคลายร่างกายด้วยการ set up ท่า downward facing dog ค่ะ เป็น counter pose ของทุกๆท่าเวลาเราเมื่อยร่างกายนะคะ แล้วก็งอศอกขวางอศอกซ้าย ศอกขวา ศอกซ้ายค่ะ warm ร่างกายเป็นท่า warm นะคะ ท่าเซตเหล่านี้ร่างกายจะแข็งแรงในทุกๆส่วนทุกๆข้อต่อของร่างกาย เมื่อกี้เราทีละศอกนะคะ ตอนนี้เราจะวางสองศอกพร้อมกันค่ะ หลังจากนั้น twist ค่ะ แขนซ้ายนะคะ มือซ้ายจับข้อเท้าขวา แล้วก็ยืดบิดตัวนะคะ มือขวาจับข้อเท้าซ้ายบิดตัวค่ะ ท่านี้เราต้องการที่จะเซตร่างกายให้ขายืดตึงๆด้วยนะคะ แล้วก็หลังก็ตรงๆค่ะ หายใจเข้าเห็นไหมคะ เป็นท่า warm ที่ทำสามารถทำสบายๆได้นะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ